ลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ดาวประจำตัวและดาวการเงินกุมกันอยู่ในภพแห่งความสำเร็จ มีดาวคู่ศัตรูเล็ง แต่มีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมตัว คุ้มภัยในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประธานแห่งความดี ยังส่องแสงถึงดวงชะตา แต่ก็มีดาวราหูเป็นหอกข้างแคร่ การงานมีปัญหา ออกแนวมีคนอิจฉา ชอบพูดจาให้ระคายใจ ยังดีที่เจ้านายและลูกค้ายังมองเห็นถึงศักยภาพ แม้จะมีการเมืองในที่ทำงาน แต่คุณก็ยังอยู่ได้ด้วยความสามารถของตนเอง ด้านการเงินยังไม่มีปัญหาในด้านรายรับ แต่อาจจะมีรายจ่ายจุกจิกจุกจิกหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินประจำเดือนกรกฎาคม ปี 2566 ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่แล้วดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ จึงขอให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงแบบเฉพาะเจาะจง รบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ รายละเอียดดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาถามได้ค่ะ Line ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ส่วนท่านที่สงสัยว่าจะดูจากลัคนาหรือว่าราศีดี ถ้าคุณทราบทั้งสองอย่างก็ขอให้ดูทั้งสองอย่างประกอบกันนะคะ แต่เมื่อดูประกอบกันแล้วมันย้อนแย้งนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นดวงโดยรวมค่ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว ก็คงต้องขอให้คุณมาดูดวงส่วนตัวกันเพื่อที่จะดูกันไปเลยนะคะ ว่าของคุณมันจะไปตรงกับแบบไหนมากกว่าค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทราบลัคนานะ เพราะหาเวลาเกิดไม่ได้ทราบแต่ราศี ก็ดูราศีไปก็ได้ค่ะ ยังไงก็อาจจะได้แนวทางกว้างๆให้กับคุณได้ค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวตุลลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าตุลไม่ได้มีดาวดวงไหนมาสถิตอยู่ที่ลัคนาค่ะ ด้านดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนลาภะเป็นภพเรือนแห่งความสำเร็จและโชคลาภกุมกันกับดาวการเงิน ซึ่งคือดาวอังคารทำให้คุณมีวิสัยทัศน์ดีในการสร้างเงินสร้างรายได้ มีหัวการค้า คิดอ่านอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแล้วก็ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 14 กรกฎาคมเนี่ยมีดาวพระเกตมากุมด้วย ข้อดีของดาวพระเกตคือท่านเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครอง หรือว่าใครเคยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือการเงินเอาไว้ ก็มีโอกาสที่จะสมหวังในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ แต่ข้อเสียของดาวพระเกตมีเหมือนกัน เพราะพอมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมีดาวพระเสาร์เข้ามาเล็ง แล้วก็ดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวที่เวลามีดาวดวงไหนนะคะเข้ามาสัมพันธ์ด้วยเนี่ยบางทีเขาก็จะส่งผลตามดาวดวงนั้น ซึ่งดาวพระเสาร์เนี่ยท่านก็เป็นดาวคู่ศัตรูของดาวประจำตัวและดาวการเงินของคุณทำให้บางทีคุณก็มีศัตรู มีคู่แข่ง มีอุปสรรคปัญหาให้ต้องแก้ไขจัดการ การงานอาจจะไม่ได้ราบรื่น แล้วก็อาจจะมีคนที่ทำงานประสานงานร่วมกับคุณเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรืออาจจะมีใครมาพูดให้ระคายใจ คือบางคนก็อาจจะชอบมากระแนะกระแหนเรานะคะ ด้วยความอิจฉาบ้างละด้วยความหมั่นไส้บ้างละหรือจะด้วยเหตุผลใดๆเลยก็ตามนะ แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับศักยภาพในการทำงานของคุณนะ เพราะว่าการที่ดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพเรือนแห่งความสำเร็จเนี่ยคุณหยิบจับอะไรก็สำเร็จหมดอยู่แล้ว แต่ไอคนที่เขาเห็นคุณสำเร็จแล้วเขามีความรู้สึกร้อนรนทนไม่ได้เนี่ยเขาก็อาจจะมาพูดอย่างงู้นอย่างนี้หาเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งมันก็ทำให้คุณรำคาญใจ บางทีคุณก็มีความรู้สึกว่าอยากจะปล่อยไม่ว่าง ไม่อยากจะสนใจ แต่เผอิญว่าคุณดันมีดาวพระเกตนะซึ่งเป็นดาวแห่งความฟุ้งซ่านเนี่ยมากุมดาวประจำตัว แถมมีดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวแห่งความคิดเยอะคิดมากขี้กังวลเนี่ยแล้วเป็นดาวแห่งเงาเนี่ยเข้ามาเล็งลัคนาของคุณด้วยไอ้ดาวสองดวงนี้แหละที่มันจะทำให้บางที ถ้าคุณสมัยก่อนเนี่ยเคยเป็นคนที่ไม่สนไม่แคร์ว่าใครจะพูดยังไงเกี่ยวกับตัวคุณเนี่ยในช่วงนี้คุณจะสนจะแคร์เกิดจากอิทธิพลของดาวเหล่านี้ที่ทำให้เราคิดเยอะคิดมากกับคนอื่น คือเขาทำอะไรคุณไม่ได้มากนะคะ แล้วคุณก็สามารถที่อยู่ในองค์กรหรือว่าทำธุรกิจการงานของคุณได้ ด้วยความรู้ความสามารถของคุณ เพียงแต่ว่าไอ้คนที่มาพูดเนี่ยมันทำให้คุณระคายใจ ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกระคายใจ คุณอาจจะไม่ได้สนด้วยซ้ำนะคะ แต่ในช่วงเดือนนี้เนี่ยคุณจะสน ก็อาจจะทำให้คิดเยอะคิดมากไปบ้างฟุ้งซ่านไปมาก อย่างไรก็ตามดาวพระเกตท่านเป็นดาวสองขั้ว นอกจากท่านเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วที่คอยคุ้มครองคุณอยู่ให้คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แล้ว ท่านยังเป็นดาวของการนั่งสมาธิ แล้วก็เป็นดาวของความฟุ้งซ่าน ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณฟุ้งซ่าน ถ้าคุณรู้สึกว่ามันระคายใจเหลือเกินกับคำคน ซึ่งคำพูดของคนถ้าคุณมองว่ามันเป็นแค่ลมปากที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปมันจบนะ มันไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณคิดอย่างนั้นไม่ได้ปล่อยวางคำคนไม่ได้ที่เขาพูดเข้าหูคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะเขากระแนะกระแหนเราหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ให้ไปสวดมนต์หรือว่านั่งสมาธิ ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยให้สมองของคุณปลอดโปร่ง จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณไม่ได้ไปกังวลไปคิดเยอะคิดมากกับคำคนมากจนเกินไปค่ะ ทีนี้มีดาวพฤหัสเข้ามาช่วยด้วย ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ดาวเสียที่มารุมทำร้ายคุณ ดาวพฤหัสเป็นดาวบุญ เป็นดาวแห่งความสว่างไสวเข้ามาเล็งดวงชะตา นี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมคุณยังเก่งเกินต้าน ศักยภาพยังสูงมาก แม้จะมีคนที่คอยอิจฉาริษยา มีคนที่คอยขัดแข้งขัดขา แต่คุณก็ยังสามารถที่จะทำงานได้ดี ยังทำงานได้เก่งอยู่ เพราะดาวพฤหัสส่องแสงถึงดวงชะตาเล็งมาเลย อันนี้ถือว่าดีมาก ดาวพฤหัสเนี่ยท่านก็ทำงานหักล้างกับดาวพระราหูอยู่ ดาวพระราหูก็ส่องแสงทำให้เราคิดเยอะคิดมาก ดาวพฤหัสก็ส่องแสงทำให้เรามีความเก่งกาจนะ ก็อยู่ที่ว่าคุณจะไปจับดาวด้านไหน ถ้าคุณสามารถที่จะเอาแต่ความดีของดาวพฤหัสมาได้ แล้วก็ไม่เอาไอ้ความคิดเยอะคิดมากของดาวพระราหูมาได้ เดือนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ในภพเรือนการงานกันบ้าง ในช่วงต้นเดือนก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ แต่ว่าพอวันที่ 4 กรกฎาคมเนี่ย มันจะมีดาวพระพุธย้ายเข้ามาก่อน ดาวพระพุธเนี่ยเป็นทั้งดาวดีและดาวเสีย ดาวดีก็คือเป็นดาวสุภะความเจริญรุ่งเรือง ดาวเสียคือวินาศนะคะ วินาศก็แปลว่ามีอะไรแอบแฝงปิดบังซ่อนเร้น ดังนั้นมันจะมีอยู่2กรณี 1ก็คือคุณมีศัตรูแฝงที่คอยทิ่มแทงคุณอยู่ เป็นศัตรูที่คุณอาจจะหาตัวไม่เจอว่าใคร แต่ว่ามันเหมือนแบบมีคนมาพูดให้ได้ยินว่ามันมีคนนั้นคนนี้นินทาคุณ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะมีหลักฐานแน่ชัดว่าเขาพูดจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าศัตรูแฝงที่ทำให้ระคายใจ แต่ในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองก็มีความเจริญรุ่งเรืองดี เพราะว่าดาวพระพุธเขาเป็นดาวที่มาจากภพเรือนแห่งความรุ่งเรืองอยู่แล้ว ยังทำงานได้ดี หรือกรณีที่2 ถ้าคุณไม่ได้มีศัตรูแฝง ไม่ได้มีใครมาพูดให้คุณวุ่นวายใจ ดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการปิดบังซ่อนเร้น หรือเป็นเรื่องของการปิดทองหลังพระ ดังนั้นจึงมีโอกาสที่คุณอาจจะทำงานดี ทำงานเก่ง ทำงานสำเร็จ แต่ยังไม่ได้เติบโตก้าวหน้า เหมือนต้องทำงานปิดทองหลังพระไปก่อน ยังไม่ได้มีใครมาเห็นชิ้นงานของคุณที่มันดีที่มันเนี้ยบ แต่คุณก็ต้องทำให้ดี ทำให้เนี้ยบ เพราะวันหนึ่งจะต้องมีคนเดินเข้ามาหลังพระ เดินเข้ามาเห็น แล้วช่วงวันนั้นแหละจะเป็นวันของคุณ จะเป็นวันที่คุณเติบโตก้าวหน้า ดังนั้นก็แล้วแต่นะคะว่าพื้นดวงของใครจะเป็นแบบไหน มันก็มีประมาณ2กรณีเนี้ยที่คุณจะต้องเจอ แต่ก็ขอให้ตั้งใจขยันขันแข็งทำงานของคุณไป ยังไงมันได้ผลดีในอนาคตอยู่แล้ว เนี่ยดาวพฤหัสยังไงก็ส่องแสงถึงดวงชะตาก็ยังส่งผลดีให้กับคุณไปอีกยาวๆค่ะ ทางด้านคนรอบข้างเนี่ย อันที่จริงดาวผู้ใหญ่เนี่ยเขาเล็งตัวคุณอยู่เนี่ยแปลว่าคุณมีผู้ใหญ่รัก มีผู้ใหญ่เอื้อเอ็นดู หรือถ้าคุณไม่ได้อยู่ในองค์กร คุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณก็มีลูกค้าที่พร้อมที่จะสนับสนุนคุณ แต่ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าเดือนนี้คุณมีศัตรูนะคะ อย่างที่บอกไปดาวคู่ศัตรูเล็งดาวประจำตัวและดาวการเงินของคุณ การหาเงินหารายได้ มันมีอุปสรรค มันมีคู่แข่งบางทีเนี่ยถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการคู่แข่งของคุณก็อาจจะเป็นคนที่ทำกิจการเดียวกับคุณนั่นแหละนะเป็นคู่แข่งทางการค้าคู่แข่งทางธุรกิจ แต่บางทีถ้าคุณอยู่ในองค์กรเป็นพนักงานกินเงินเดือนบางทีเผลอๆคู่แข่งก็อยู่ในองค์กรอยู่ในแผนกเดียวกันเป็นหอกข้างแคร่คุณนั่นแหละนะที่อาจจะคอยไปเป่าหูนาย ซึ่งนายเนี่ยปกติก็เมตตาเอ็นดูคุณดี แต่บางทีโดนเป่าหูมากๆ ก็ซวนเซได้เหมือนกัน ดังนั้นต้องระมัดระวังนะคะ คุณอาจจะมีคนอิจฉาคุณอยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัว ช่วงเวลานี้การไปทำงานต้องระวังตัวดีๆ ไม่ถึงขั้นจะต้องเกรง แต่อย่างน้อยเนี่ยคุณต้องมีแต่ความ positive ออกจากปากของคุณ พูดจาอะไรอย่าไปพูด negative นะ ไม่ว่าจะนินทาเจ้านาย นินทาองค์กร นินทาลูกค้าให้ใครฟังเนี่ยไม่ได้เลยไม่เอาเลยนะ พูดแต่สิ่งดีๆออกจากปากของคุณ ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ไม่มีใครเอาคำพูดของคุณไปพูดต่อหรือเอาไปพลิกได้ ส่วนเจ้านายเนี่ยถ้าเขาจะมีหลงเชื่อคำเป่าหูของใครไปบ้าง แต่ถ้าคุณยังทำงานดี ยังตั้งอกตั้งใจในการทำงาน ยังขยันขันแข็งอยู่ ยังไงเขาก็ยังต้องชอบคุณเมตตาคุณ เพราะคุณคือตัวหลักขององค์กร คุณคือคนที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับองค์กร ดังนั้นเนี่ยยังไงเขาก็ไม่ได้ทำอะไรคุณมาก อยู่ที่ว่าคุณจะต้องขยันขันแข็งด้วย ส่วนเพื่อนร่วมงานเนี่ยจริงๆแล้วภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าดีมากกว่าเสีย แต่เสียก็มีนะคะ เพราะว่าเพื่อนร่วมงานที่อิจฉาริษยามี หรือบางทีเคยเป็นอริกันมาแต่เก่าก่อน แล้วตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะเห็นว่าคุณกำลังทำงานดีทำงานเก่ง เขาก็เลยอยากจะมาขัดแข้งขัดขาซะหน่อย ทางด้านลูกน้องไม่มีปัญหาอะไร ลูกน้องถือว่าดีใช้ได้ ใครที่มีลูกน้อง ลูกน้องช่วยเหลือการงานคุณดีค่ะ ทางด้านการเงินนะคะ เนื่องจากดาวการเงินอยู่ในภพแห่งความสำเร็จ คุณก็มีเงินเข้าที่มั่นคงดีอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาเช่นเดียวกัน ดาวโชคลาภก็เดินอยู่ในภพเรือนที่ดี มีมาตรฐานเป็นราชาโชค แล้วก็มหาจักร ดังนั้นเนี่ยโอกาสโชคลาภก็มีอยู่เนืองๆ คุณก็สามารถที่จะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะ ดังนั้นรายรับเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงเลย เพียงแต่ว่ารายจ่ายนี่สิ เพราะว่าดาวการเงินโดนดาวคู่ศัตรูเลง มันก็จะมีรายจ่ายจุกจิกจุกจิก แต่ดาวประจำตัวของคุณกุมกันกับดาวการเงิน ถ้าคุณรู้จักที่จะวางแผนการเงินดีๆ คุณรู้จักที่จะมีบัญชีรายรับรายจ่ายเอาไว้เสมอๆ เพื่อคอยเตือนตัวเองว่าตอนนี้เนี่ยจ่ายจุกจิกเยอะมากเกินไปแล้ว ตรงนี้น่าจะช่วยคุณได้ ทำให้คุณไม่ต้องไปใช้จ่ายอะไรสุรุ่ยสุร่ายจนเกินไป อะไรไม่จำเป็นก็ยับยั้งได้ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ คุณได้ไพ่ค่อนข้างสวยทีเดียว แปลว่าถึงแม้ว่าดวงดาวจะบอกว่ามันมีจุดติ จุดตำหนิ จุดอุปสรรคบ้าง แต่ภาพรวมแล้วคุณไม่ได้อีนังขังขอบกับจุดเสียๆอะไรมากมายเท่าไหร่ เผลอๆบางทีการที่มีคนแอบนินทาคุณ หรือมีใครมาเป่าหูเจ้านายคุณเนี่ย คุณก็ไม่ได้รับรู้ด้วยซ้ำ ซึ่งตรงนั้นก็ถือว่าดี ถ้าเป็นไปตามไพ่นะคะ คือดวงดาวมันมีจุดตำหนิแหละ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปใส่ใจ no สน no care เนี่ย คุณก็มีความสุขกับชีวิตการงานของคุณในช่วงเดือนนี้นะไพ่ในตำแหน่งการงานได้ไพ่ The World เลย The World ก็คือคนที่เคยมีประสบการณ์ในการทำงานมาเยอะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ประสบการณ์ของคุณเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาที่คุณเจอในช่วงเดือนนี้ได้ดี แล้วก็เป็นที่นิยมชมชอบกับคนรอบข้าง เป็นที่ยอมรับนับถือด้วย ทำงานดี ทำงานเก่ง แล้วก็ไพ่ The World นี่ยังเป็นโอกาสในการเติบโตก้าวหน้าด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าพื้นดวงของคุณไม่ได้แย่จนเกินไป คุณก็มีโอกาสที่จะทำคะแนนดี ทำคะแนนเก็บ แล้วอาจจะมองเห็นถึงความรุ่งเรือง ความเจริญเติบโตก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คืออาจจะยังไม่ถึงขั้นได้เลื่อนในเดือนนี้ แต่ก็ได้ข่าวๆแล้วว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเร็วๆนี้ แต่ถ้าเกิดว่าพื้นดวงเนี่ยมันการงานมันไม่ได้โดดเด่นมากนักเนี่ย อย่างน้อยเดือนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่คุณแก้ไขไม่ได้ แต่อาจจะไม่ได้เจริญเติบโตรุ่งเรืองก้าวหน้าได้เร็วนักค่ะ ไพ่การเงินก็สวยได้ไพ่2ไม้เท้า นี่คือไพ่ของคนที่อยู่ดีกินดี มีวิสัยทัศน์ดีในการสร้างเงินสร้างรายได้ มีหัวการค้าด้วยนะคะ แล้วก็มักที่จะวางแผนการเงินได้เก่ง ดังนั้นถ้าไพ่การเงินได้ใบนี้ก็ไม่ค่อยห่วงแล้วล่ะ คุณก็สามารถที่จะวางแผนการเงินของคุณดีได้ค่ะ ไพ่โชคลาภสวยมาก ได้ไพ่ราชินีถือเหรียญ คุณมีโอกาสมีโชคลาภอยู่เนืองๆนะ ดาวโชคลาภของคุณเนี่ยเดินอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือน มีมาตรฐานที่ดีตลอดทั้งเดือน ดังนั้นใครก็ตามนะคะที่ พื้นดวงเดิมเนี่ยเป็นดวงของคนที่มีโชคลาภบ่อยๆได้อยู่แล้ว ช่วงเดือนนี้เนี่ยก็ไม่ควรจะพลาดที่จะไปลองเสี่ยงดวงดูนะคะ คุณจะรู้ได้ยังไงว่าพื้นดวงเดิมคุณมีโชคลาภไหมถ้าคุณไม่ได้มาดูดวงส่วนตัว คุณลองไปดูชีวิตที่ผ่านมาก็ได้ว่าเป็นคนที่มักที่จะถูกหวยรวยเบอร์อยู่เนืองๆไหมถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็เดือนนี้มีโอกาสโดดเด่นทีเดียว แต่ถ้าซื้อกี่ทีซื้อกี่ทีก็ไม่เคยถูก นั่นแปลว่าพื้นดวงเดิมของคุณน่ะดาวโชคลาภอาจจะอยู่ในจุดที่เสียตลอดชีวิต ดังนั้นคุณอย่าไปหวังโชคลาภในรูปแบบของถูกหวยรวยเบอร์ ให้ไปหวังโชคลาภในรูปแบบของคุณอาจจะได้ของขวัญของกำนัลเล็กๆน้อยๆจากลูกค้า หรือว่าจากเจ้านายอาจจะเป็นพวก gift voucher อาจจะเป็นกระเช้าตะกร้าผลไม้อะไรก็ตาม หรือมีคนพาคุณไปเที่ยวฟรีกินฟรี อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภอย่างหนึ่งเหมือนกัน ไพ่จบไพ่สรุปคือไพ่ของคนที่มีความฟุ้งเฟ้อ มีความใฝ่ฝันนะคะ อยากจะได้นู่นได้นี่ได้นั่น คือเดือนนี้เนี่ยมันมีการเงินที่เข้ามาดี แล้วก็สามารถที่จะเอาไปซื้อของสุรุ่ยสุร่ายได้ แต่ถ้าคุณเป็นดั่งไพ่สองไม้เท้าคุณจะไม่สุรุ่ยสุร่ายเท่าไหร่ อยู่ที่พื้นดวงเดิมของคุณเลย ถ้าพื้นดวงเดิมของคุณเป็นคนที่ไม่สุรุ่ยสุร่ายนะคะ คุณจะมีเงินเก็บด้วย และคุณจะมีเงินเหลือพอที่จะไปซื้อของบางอย่างที่คุณถูกอกถูกใจ ถึงแม้ว่าของชิ้นนั้นจะไม่ใช่ของจำเป็นของชีวิต แต่มันก็ทำให้คุณมีความสุขใจแต่ถ้าพื้นดวงเดิมเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่อยู่แล้ว คุณอาจจะไม่มีเงินเหลือเก็บในเดือนนี้ ก็คือเงินเข้ามาเท่าไหร่ก็หายไปหมดเลย แล้วก็ส่วนมากจะหายไปกับของเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ สามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ Meb eBook นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะ เกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจ ก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ